ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวปลาหมอสีนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสาธิตการทำอาหารใช้เองนะครับของผมนะครับอาหารเร่งสีนะครับว่าทำยังไงนะครับผมเดี๋ยวไปรับชมกันเลยนะกันนะครับ ขั้นตอนมีไม่ยากนะครับผมก็อาหารที่ผมเตรียมไว้นะฮะฮิคาริเม็ดจม1กิโลกรัมนะครับผม นะฮะเม็ดจมเม็ดโคตรเล็กนะครับเล็กเหี้ยๆนะครับ แล้วก็ สารเร่งแดงที่ผมผสมไว้แล้วนะครับผม ก็ ถ้า ท่านไหนสนใจก็ไปหาซื้อเอาได้นะครับผมสารเร่งแดงก็ศึกษาเอานะครับว่าชอบตัวไหน แล้วก็ส่วนผสมอะไรก็ลองไปศึกษาดูนะฮะอันนี้ก็เป็นสูตรของผมที่ผมผสมเองนะครับเพื่อที่จะเอามาคลุกกับอาหาร ตัวนี้นะครับ เทน้ำลงไปแล้วก็คนเลยนะฮะ คนให้เข้ากันนะครับผม เอาให้มันเข้าไปทุกเม็ดทุกรายละเอียดนะครับ เห็นไหมฮะสีแตกต่างนะครับ เม็ดเดิมมันจะสีแบบนี้นะฮะ ซีดๆเขียวๆเหลืองๆนะครับพอโดนสารแดงๆก็จะเป็นเม็ดแดง แดงเลือดหมูเลยนะครับแดงเข้มอันนี้แสงมันจัดหน่อยนะครับมันเลยทำให้ เป็นสีแบบ แดงสว่างครับที่จริงมันเป็นแดงแบบ แดงเข้มนะฮะ แล้วก็คนให้มันเข้ากันนะครับจนกว่าจะเข้าที่นะครับผม นี่นะฮะพอ เราคนเข้ากันมันก็จะเป็นเม็ด เสมอกันนะครับผม แล้วก็ให้มันได้ประมาณนี้นะฮะหมาดๆพอหมาดๆหน่อยเราก็จะไปเอา ใส่ถาดนะครับเพื่อเอาไปผึ่งลมนะครับเพื่อให้มันแห้งนะครับ นี่นะฮะขั้นตอนสุดท้ายผมก็จะมาตากพัดลมไว้นะครับ ก็คือตากจนกว่าจะแห้งนะครับ หลังบ้านจะรกหน่อยนะ ก็คือผมจะตากก็คือให้มันแห้ง โดยที่ไม่ผ่านความร้อนหรือการอบความร้อนนะฮะ ก็คือจะให้มันแห้ง แล้วให้มันรีดความชื้นของมันเองนะฮะ แล้วผมค่อยเอาไปบรรจุใส่ซองนะครับ หวังว่าจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับผมสำหรับการวิธีการทำอาหารเร่งแดงนะฮะเพื่อเพิ่มสีสันให้ปลาของเรานะครับผม ก็ไปลองหาใช้ดูนะครับผม ครับผมโหเหงื่อแตกเลย ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับผมการทำอาหารเร่งสีฉบับปลาบ้านเม้งนะฮะ ท่านก็สามารถทำได้นะครับผมไปหา ซื้อสารเร่งแดงนะครับแล้วก็ส่วนผสมวิตามินต่างๆนะครับเอามาลองผสมดู ทำให้ปลาใช้ก็จะประหยัดขึ้นนะฮะ ต้นทุนก็จะถูกลงแล้วก็คุณภาพก็โอเคนะครับ ก็ลองทำดูนะฮะอันนี้ผมก็ให้ปลากินหมดบ้านนะฮะ ชุดนี้ผมไม่ได้ทำขายนะครับผมทำให้ปลากินนะครับ หวังว่าจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะฮะในการทำอาหารปลาใช้เองนะฮะอาหารปลาเร่งสีด้วยนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์ กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับมือใหม่ที่เขาอยากจะรู้อยากจะศึกษาก็ลองเป็นวิทยาทานก็แชร์ออกไปให้เขารับชมด้วยแล้วกันนะครับผมขอบคุณมากครับไว้เจอกัน EP ต่อไปครับ